วันนี้สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มา เอ่อ บอกอะไรเดีย ลืมละ เกี่ยวกับ YouTube นะครับไม่ได้เกี่ยวว่า ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าการปิด channel อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้ปิดอะไรทั้งนั้น ห่วยน้ำมูก โอเคเอ่อ อยากให้ทุกคนนะครับไปบอกเพื่อนๆนะครับว่าให้ติดตามผมนะครับ เยอะๆหน่อยโอ้ย ติดตามผมเยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวหน่อยจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ channel นะครับ หนึ่งเกะกะ เดี๋ยวหน่อยเปลี่ยนชื่อ channel นะครับ ตอนนี้ผมชื่อเฮ้ย นี่ ตอนนี้ผมชื่อ channel ผมชื่อ โอ้ยแหลกโอ้ย โอ้ยกดผิด กดผิด นี่ ก็เป็น